เนี่ยทุกคนมันน่ารักมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทำได้นะคะ <laughs> ไหมเจ้าต้น
นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ทางร้านเตรียมมาให้เรานะคะ อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือดิน popper นะคะ เป็นเม็ดเล็กนะ นี่แบบนี้เลย ต่อมาก็จะเป็น peat moss ค่ะ peat moss นะคะ ใช้แทนดิน ต่อมาก็จะเป็น sphagnum moss ค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือมอสชนิดต่างๆนะคะ เอาไว้ตกแต่งนะ ส่วนอันนี้เฟิร์นอรูมิไรนี่ไม่ใช่ชื่อพันธุ์นะคะ แต่เป็นเฟิร์นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เอามาตกแต่งเผื่อว่าจะสวย แล้วก็จะเป็นหินตกแต่งฟอแช่น้ำไว้นะ มันจะได้สะอาดแล้วก็ไม่มีฝุ่นเกาะ และสิ่งที่จะทำให้สวนขวดของเราโดดเด่นขึ้นมาก็คือของตกแต่งนี่เองน่ารักมากเกรดดีมากเลยนะคะ มีเด็กหญิงแล้วก็มีกระต่ายแล้วก็มีนกแก้วนะ อยากเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ผู้ช่วยของเราช้อนพลาสติกนะคะ แล้วก็มีที่คีบนะ เอาไว้คีบสิ่งที่มันเล็กๆที่มันอยู่ในขวดนะคะ เพราะว่าพื้นที่น้อย แล้วก็จะมีสเปรย์ขวดเล็กนะคะ เอาไว้พรมน้ำก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีคู่มือมีวิธีการดูแลต่างๆ นานานะเยี่ยมไปเลยนะคะ อุปกรณ์พร้อมคนพร้อมไปกันเลย ก่อนอื่นเลยเราทำความสะอาดขวดโหลนะคะ แล้วก็ใส่ดิน popper เข้าไปเลย ส่วนของดิน popper เนี่ยจะช่วยในการเก็บความชุ่มชื้นนะ แล้วก็ใส่ sphagnum moss ลงไปเลย หน้าตาเหมือนหมูหยองแบบนี้ หน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือแบ่งกั้นระหว่าง peat moss กับดิน popper ไม่ให้ไหลมารวมกันนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่ peat moss ลงไปเลย peat moss เนี่ยเป็นวัสดุปลูกคุณภาพสูงนะคะ อุ้มน้ำได้ดี มีสารอาหารนะคะ น้องก็จะแยกเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะ ปอจัดเป็นแนวแบบเนินเขานิดนึงนะคะ จะได้ดูมีมิติ ตรงไหนที่มันเลอะเนี่ยก็หมั่นเช็ดทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวถ้าไปเช็ดตอนแต่งสวนแล้วเนี่ยต้นไม้จะเละเอานะคะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของการปูหญ้าปลอมๆของเรา ปอเลือกมอสชนิดขนสั้นนะคะ มันจะได้ดูเหมือนหญ้าฟูๆ เราก็ใช้ที่คีบเนี่ยแปะลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะสมานกันเอง ขั้นตอนที่เหลือเนี่ยเราก็จะต้องใช้ไอเดียนะคะ ในการย่อสวนขนาดใหญ่ให้มันอยู่ในสวนขวดขนาดเล็กๆนะคะ พอปูด้วยมอสนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยธรรมชาติมากเลยอะอารมณ์เหมือนป่าฝนมากเลยนะคะ นี่ถ้ามองจากมุมตอนจัดนะคะ ดูไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นตอนจัดเนี่ยเราจะต้องดูบ่อยๆนะคะ ดูหลายๆมุมนะคะ จะได้รู้ว่าเอ้ยพอใจเราหรือยัง เราก็ใส่มอสชนิดอื่นเข้าไปแทนที่นะคะ นี่จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ดูเหมือนต้นสนนะ ดูเหมือนต้นไม้เป็นพุ่มๆ อันนี้น่าจะใส่ได้พอดีเลยนะคะ เอาอันนี้แหละนี่ก็เป็นครั้งแรกของปอเลยนะคะ ที่ได้มาจัดสวนขวดนะ ปกติชอบเล่นแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะ ลองมาจัดสวนขวดแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอดูผลงานปอนะว่าจะรอดหรือเปล่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ เด็กๆก็จะต้องเรียนออนไลน์เนาะ ปอเป็นครูปอก็ต้องสอนออนไลน์นะคะ ยิ่งการจ้องหน้าจอแทบจะตลอดทั้งวันเนี่ย มันทำให้ปอล้ามากๆ แล้วก็เครียดมากๆเลยนะคะ ได้มาจากสวนขวดแบบนี้ก็รู้สึกผ่อนคลาย ปอว่าจะเอาสวนขวดนี้ไปตั้งที่โต๊ะทำงานนะทุกคน ก็อยากเชิญชวนนะคะ น้องที่กำลังอยู่ในวัยเรียนนะ หรือว่าเป็นผู้ปกครองนี้ก็ได้นะคะ อยากหากิจกรรมทำร่วมกันกับน้องเพื่อไม่ให้ น้องจ้องหน้าจอนานจนเกินไปนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะ สนุกมากจริงๆ ไม่คิดว่ามันจะสนุกขนาดเนี้ย ถ้าอยากจัดแบบปอนะคะ สั่งได้เลยที่ร้านมินิการ์เด้นเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาใช้มอสสดนะคะ เขาเพาะเองนะ เพราะฉะนั้นต้นมอสเนี่ยจะแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ไม่มีเชื้อรานะคะ ทำให้สวนขวดของเราเนี่ยอยู่ได้นานนะคะ อุปกรณ์ทางร้านก็จัดเตรียมมาให้หมดเลยนะคะ เราไม่ต้องเตรียมอะไรเลยสะดวกมากๆนะคะ เนี่ยทุกคนแล้วคุณภาพของของอ่ะดีมากเลยนะคะ ไม่ใช่กิ๊กก๊อกนะทุกคน แล้วก็มีหลายขนาดหลายราคานะคะ งบน้อยก็สอยได้นะ เพื่อนๆสามารถไปเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ ที่ IG ที่แปะไว้นี่เลย
เนี่ยทุกคนมันน่ารักมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทำได้นะคะ <laughs> เห็นไหมชอบมากเลย
นี่ก็เป็นผลงานชิ้นแรกของปอเลยนะคะ ปอก็ต้องฝึกแต่งเยอะๆนะคะ จะได้เก่งๆ เท่านี้ก็ภูมิใจมากแล้ว เสร็จแล้วปอก็จะพรมน้ำให้ทั่วเลยนะคะ เขามีขวดสเปรย์ให้ แล้วก็ใส่น้ำสะอาดนะ แล้วเราก็พรมให้ทั่วเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาเอาไว้เลย ตั้งในที่มีแสงแดดส่องผ่านนะคะ แล้วก็รดน้ำอาทิตย์ละ2ครั้ง เพิ่งจะรู้ตัวนะคะ หลังจากที่จัดเสร็จแล้วนะคะ ลืมใส่หินนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมหินกัน รอบนี้น่าจะเสร็จจริงๆแล้วสักทีนะคะ เราก็ทำแบบเดิมค่ะ ก็คือพรมน้ำแล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะคะ เสร็จแล้ว